นิดเดียว
ตอนนี้เราจะไปร้านกาแฟลับนะครับที่เขาไม่ได้เปิดทุกวันเนาะ ที่ที่เนี่ยบรรยากาศดีแต่ว่าไม่ค่อยเปิด
ถ้าเปิดเออเพราะว่าวันจันทร์อังคารแม่ทำน้ำส่งเขาทำโอเลี้ยงส่งเขา
อืม
แล้วหนูลองชิมของ SAHARA แล้วก็ของดีศรีราชา
SAHARA ครับ ชิมเลยเหรอ
ยินได้เลย
จ่ายตังค์สิหนุ่ยจ่าย
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายชิมเลย
<laughs> ยี่ห้อ
ให้ชิม อาทิตย์นี้
ตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านไก่หุบบอลร้านก๋วยเตี๋ยวปอปอประทีปราดหน้าลุงบุญก๋วยเตี๋ยวไก่ใกล้เจ๊งมีรู้สึกจะมีอยู่แค่นั้นเพราะเราส่งไม่ทัน
ปอประทีป เดือนหนึ่งขายได้เยอะไหมครับ
ส่งที่ที่ก็พันขวด
พันขวด
ส่งที่อาทิตย์ละพัน
ขอบคุณสำหรับน้ำนะครับวันนี้วันนี้ขออนุญาตเดินถ่ายวนๆอยู่ตรงนี้เนาะ
ชั้นบนเลยนะหนูรู้สึกเขาก็มาจัดไอ
ชั้นบนก็ อ๋อ
อีเวนท์ที่นี่กันเพิ่งจัดไปเดี๋ยวก็จะมีงานแต่งมาอีกนะลูก
ครับ โอเคคุณแม่ก็ใจดีนะครับวันนี้
จ้า
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะครับ
ได้ลูกสั่งอาหารได้เลยจ้า
ครับ เป็นไงครับ เมนูแรกของ ร้าน SAHARA มาแล้ววันนี้หนูสั่งอะไรบ้าง
มามีเค้กชาไทยแล้วก็กาแฟนมร้อน
นมร้อนแล้วของหนูอันไหนเอ่ย
อันนี้กับอันนี้
อัน เหรออันนี้เป็นนมร้อนใช่ไหมคะ รีวิวเค้กกี่ชั้น
เค้กมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นหนึ่ง
บอกความรู้สึกหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไงลูก
รสชาติมันเหมือนกาแฟ
เหมือน
เออ
<laughs> กุ้งเป็นตัวตัวเลยฉ่ำๆเลย กินหมดไหมเนี่ย กินอะไรนะเฟรนช์ฟราย เงียบ
ป้าก็ขอฝากด้วยนะคะ ร้าน SAHARA เอ่อ signature ที่นี่ก็คือผัดไทย ผัดไทยหมูทอด ผัดไทยไก่ทอด ผัดไทยกุ้งสด อ่า ผัดไทยหมูธรรมดา ผัดไทยไก่ธรรมดาคือ signature ที่นี่ นอกนั้นก็จะเป็นอาหารหลากหลายที่ลูกค้าจะสั่งเรามานะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับ
ที่ได้มาอุดหนุนนะจ๊ะ
ครับร้านนี้จะเปิดทุกๆวัน
เอ่อตั้งแต่เอ่อ เราจะหยุดจันทร์อังคาร
ครับ
นอกนั้นเราจะเปิดหมดพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็วันนักขัตฤกษ์
ครับ
เราจะไม่หยุดนะจ๊ะ
ครับ
จันทร์อังคารนี่หมายถึงเราทำน้ำโอเลี้ยงส่ง
โอเค
ค่ะ
น้ำโอเลี้ยงนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับ
จะหาซื้อได้เอ่อร้าน ร้านไก่หุบบอน
ครับ
เอ่อราดหน้าลุงบุญ ก๋วยเตี๋ยวไก่ใกล้เจ๊ง เอ่อร้านปอเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปค่ะจะส่งอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ปอประทีปเขาทำหลาย ๆ สาขานะแต่เราส่งสาขาที่อยู่หนองยายบูอยู่
ครับ
แต่เรายังไม่ได้ไปแพร่หลายหลายสาหลายสาขา เพราะว่าไม่มีเวลา
ได้ครับ
ค่ะถ้ามีโอกาสก็จะหาเพิ่มอีก
ได้ครับก็
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่เอ่อให้เราถ่ายทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาหารอร่อยนะครับผมถูกปาก
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเชิญนะลูกค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม คุณยายให้ชิม เรียกคุณแม่เถอะเนาะคุณแม่เขาให้ชิมนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่ผลิตนะครับเป็นของดีศรีราชานะครับก็ เอ่อถ้าอยากลองชิมนะครับก็ศูนย์ศูนย์หกสองสี่สองสาม ห้าหกสี่เก้าเขาบอกไม่พอขายแล้วก็ทำไม่ทันด้วย นะวันนี้เรามีโอกาสได้ชิม อืมโอเลี้ยง มันคือโอเลี้ยง แล้วก็รสชาติแบบไม่ได้ หวานจี๊ดเกินไปเนาะกำลังพอดี นะ อืม ใช้ได้นะ อืมโอเลี้ยงนี่แหละโอเลี้ยงของดีศรีราชา
ลองชิมดูที่ร้าน
ลองมาชิมนะครับที่ SAHARA นะครับ คอฟฟี่นะครับ